พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็นะครับเริ่มกันต่อไม่ยากไม่ยาก ที่ไม่ยากเพราะว่าวิธีการผลิตพระเนื้อดิน กับพระเนื้อผง มันเหมือนกัน ตัวบล็อกของพระเนื้อดิน นะครับกับตัวบล็อกของพระเนื้อผง มันเหมือนกัน นะเนื้อดินก็จะมีแบบกดเนื้อลากพิมพ์เนื้อดินจะมีแบบกดแล้วปาด เนื้อดินจะมีแบบดันตูด แต่เนื้อดินจะมีกดแบบไอ้มีปอกบังคับเหมือนกัน เคล็ดลับการดูพระเนื้อดิน ง่ายๆเคล็ดลับพระเนื้อดินง่ายนิดเดียวจะทำยังไงให้พระเนื้อดินมันคงทน เผา แน่นอนอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายนิดเดียวครับพระเนื้อดินเก๊กับแท้นะดูแว็บแรกเลยคือถ้าไม่เผามีโอกาสเก๊ ถามว่าคนทำเก๊มันเผาได้ไหม ได้ถ้าเขารู้แต่ตอนที่เขายังไม่รู้คือเขา ไม่เผา ผมบอกแล้วว่าไอ้เก๊ที่แบบว่าเก๊แน่ๆเนี่ยพวกเราต้องรู้กันก่อนไม่โดนกันก่อน นะครับแล้วพระเนื้อดินเนี่ยการเผามันก็แตกแขนงออกไปอีกว่าเผายังไง ให้มันเสมอ กับเผายังไงให้มันเหมือนพระแท้ เพราะถ้าเผาแบบหลับหูหลับตาเผาเนี่ยแตก นะครับแตกเพราะว่าน้ำเนี่ยมันยังอยู่ในดินเยอะ พอเราเผาเลยระเบิด เห็นไหมทำไมหลายๆอย่างมันถึงระเบิดเพราะว่าน้ำเนี่ยมันยังอยู่ในดินเยอะแล้วเผายังไงให้ไม่ระเบิด คือเขากดพระในดินมาเขาผึ่งก่อน ผึ่งลม ผึ่งลมเนี่ยจนแห้งละถ้าใครเคยปั้นลูกกระสุนสมัยเด็กๆอาจจะรู้เลยถ้าปั้นลูกกระสุนตากแดดระเบิดหมดอะ แต่ถ้าปั้นลูกกระสุนเนี่ยผึ่งลมเนี่ยมันจะไม่ระเบิด นะเขาจึงบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย พระหลวงปู่บุญน่ะ เห็นตากกันเต็ม ไอตอนตากจะไม่ได้เผานะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่าคนที่สร้างพระเก๊ปู่บุญยุคแรกมันไม่เผา พอมาฟังเรื่องราวว่าบุญเนี่ยเขาตาก เต็มลานวัดไปหมดตากจริงแต่ตากเพราะว่า รอให้ แห้ง แล้วค่อยเผา ฉะนั้นเผาเนี่ยเขาใช้การโยนลงไปในกองไฟไหมไม่ใช่ เขาใช้การอบ เขาใช้การอบเขาใช้การสุม การอบคืออะไรอบกับเผาต่างกันยังไง ไก่เผาไก่อบต่างกันยังไงครับ ใช่ไก่อบมีปี๊บครอบไม่โดนไฟโดยตรง <laughs> นะถ้าไก่เผานี่คือโยนลงไปในกองไฟเลย นะครับอบ กับนะเผา ฉะนั้นพอเวลาอบเนี่ย ความร้อนมันจะ เข้าถึงข้างใน ถ้าเผา มันจะไหม้แต่ด้านนอก มันจะไม่ถึงข้างใน เนี่ย การอบกับการเผามันจะต่างกัน นะครับฉะนั้นพอเรารู้วิธีการผลิต ที่ถูกต้อง มันจะเข้าหลักสูตรเดิมเลยผลิตยังไง พอผลิตเสร็จจึงมาดูอายุ ของพระที่เผาแล้วถูกทิ้งไว้ มันดูได้จริงเหรอ กระถางต้นไม้เก่ากับใหม่พี่ดูได้ไหม ถ้าเราดูกระถางต้นไม้เก่ากับใหม่ได้โอ่งเก่าโอ่งใหม่เราดูได้ไหม ถ้าเราดูโอ่งเก่าโอ่งใหม่ได้พระเนื้อดินเก่ากับใหม่เราก็ต้องดูได้ แต่พอเราคิดว่าเป็นพระมันยากไปหมดไง แต่พอเป็นของเครื่องใช้ที่อยู่ตามรอบตัวเราทำไมเราดูได้ จริงๆมันก็คือสิ่งเดียวกัน นะครับ ขอสตาฟ2ชุด ทำเหมือนเมื่อกี้มีเวลาส่องโต๊ะละ1 นาทีแบบรวดเร็วแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ส่องมา เหมือนกันกลับมาที่แพทเทิร์นเดิมนะครับ ก่อน 2500 มีพระในดินเกไหม นี่เลยครับสิ่งที่เราคิดแล้วว่าก่อน 2500 พระยังขายไม่ได้ ถ้าพระยังขายไม่ได้ ถูกไหมฮะ ก็ยังไม่มีพระเก๊ พระเนื้อดินที่เก๊ดีคือ พระแท้นั่นแหละแต่พิมพ์ไม่เหมือนที่เขาขายกัน เพราะการสร้างพระในดินนั้นสร้างได้ ทุกที่ สร้างได้ทุกที่เพราะเป็นวัสดุที่สามารถหาได้นะครับการสร้างพระดินคือเอาดิน ขึ้นมา ทำเป็นพิมพ์พระพึงเผา โอเคการจานมีจานกี่แบบ2แบบจานเปียกจานแห้งอย่าไปงงจานเปียกคืออะไร จานตอนยังไม่เผา จานแห้งคือจานตอน เผาแล้ว แค่นั้นเอง นะตั้งใจฟังนะ จานเปียกคือจานก่อนเผา จานแห้งคือเผาแล้วมาจาน ร่องรอยเหมือนกันไหม ไม่เหมือนอย่าคิดให้เหมือน นะครับเพราะถ้าตอนจานเปียกก็จะเป็นรอยลึกลงไป แล้วก็เผา นะไอจานแห้งก็คือเป็นรอยขูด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 ตอนแห้งแล้ว เคล็ดลับของพระเนื้อดินเลยคือหนึ่งต้องเผา ไม่เผาสันนิษฐานเลยมักจะเก๊ สอง เคล็ดลับสุดยอดเลยพระจังหวัดไหนดินจะเป็นของจังหวัดนั้น สำคัญ ถ้าอยากจะดูพระเนื้อดินได้ นะฮะ หยิบพระเนื้อดินมาเนี่ยต้องรู้เลยว่าดินนี้เป็นดิน ภาคไหน ไม่เหมือนกันจริง เห็นไหมฮะดินสุพรรณมักจะมี เขาบอกเป็นแกบอะผมก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นแกบ แต่มันมักจะมีอะไรขาวๆอยู่ในองค์พระ ผมเป็นคนที่จะไม่ค่อยอินกับคำศัพท์ที่เซียนพระบอกให้เราจำ แต่เรารู้ว่าไอ้ในพระเนื้อดินโซนอยุธยาเนี่ยมันมักจะมีอะไรที่เป็นขาวๆอะ ก็คือเหมือนดินของเขาเป็นแบบนั้น ถ้าขยับไปเป็นพระเนื้อดินโซน สุพรรณบุรีชัยนาทตอนบนไปอยุธยา มักจะมีกรวด มักจะมีกรวดเห็นพระพ่อปานไหมครับ ปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดเหมือนกันไหม พ่อปานกับปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดกรวดน้ำอ้อยอ่ะเหมือนกันเลยข้างในจะมีเม็ดกรวด พอเป็นดินสกุลภาคเหนือ เนียนละเอียดเลย ฮะพระรอดพระคงพระเปิมพระแล้วแต่แม้กระทั่งพระรอดย้อนยุคอย่างวัดมหาวันเห็นไหมครับที่เขาตอกมหาวันอ่ะ ก็เนียนละเอียด ดินกำแพง มักจะมีไอ้เม็ดเม็ดที่เขาเรียกว่าแร่มะขามอ่ะ เอาว่าเขาเรียกแบบนั้นแต่อย่าไปอินกับมันมากอย่าไปคิดว่าเอาใบมะขามมาใส่คือลักษณะเหมือนมีจุดจุดสีแดงอยู่ในเนื้อที่อื่นมีจุดแบบนี้ไหม ไม่มี มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าดินแต่ละภาคแตกต่างกันจริง แล้วคนที่ทำพระเก๊ได้ดีคือใช้ดินพื้นที่นั้นเก๊พระพื้นที่นั้น อันนี้ก็ต้องขอบคุณคนทำพระเก๊ ด้วยนะครับ ที่เขาก็บอกเรามานะครับว่าการที่สร้างพระเนื้อดินเก๊ได้เหมือนที่สุดคือใช้ดินพื้นที่นั้น เก๊พระพื้นที่นั้น ใช่ไหมครับ ฉะนั้นในเนื้อดินของโซนในแต่ละจังหวัดต่อไปเนี้ยเราซื้อพระแต่ละจังหวัดหรือโหลดรูปดูเนี่ย เราจะได้รู้ว่าพระจังหวัดนี้ดินลักษณะมักจะเป็นแบบนี้เมื่อกี้ที่ผมส่งให้ไป นะฮะ แต่ละจังหวัดเนี่ยบางทีเราอาจจะยัง ไม่เข้าลึกถึงขนาดนั้นแต่เราให้ไกด์ไลน์ไว้ก่อนแต่ที่แน่ๆเลยคือ เก่าก่อน 2500 ต้องดูได้ แค่นั้นเอง พวกเราทุกคนต้องรู้ดิน นะเผาก่อนปี 2500 ให้ได้ โดยใช้อะไรเป็นเกณฑ์ครับ ถูกต้องครับ25พระพุทธศตวรรษหรือพระหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว แค่นี้เอง นะฉะนั้นพระเก๊ นะมีหลังปี 2500 แล้วดินหลังปี 2500 เผา จะเก่าเหมือนก่อนปี 2500 ไหม ไม่ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่เก๊พระถูกไง พระเนื้อดินที่เก๊ จะมีพระอะไรบ้างยกมา3อย่าง ยกมือแล้วตอบเลย อะไรฮะ พระรอด มีเหตุผลยกมือแล้วตอบ คุณแผนโอเคเยี่ยมเวลี่กูด นางพญา นางพญาได้ ซุ้มกอโอ้เบญจภาคีล้วนๆเอาพระเกจิมั้งได้ไหม ดวงตาลมาทีหลังยังไม่ได้เก๊ ฮะ พ่อปานก็มาเก๊หลังๆนะแต่ก็โอเคที่เก๊สมัยก่อนยุคผมเดินเล่นพระ20 กว่าปีที่แล้วเลยนะครับพ่อปานยังไม่มีเก๊ดีเลย ที่เก๊ดีคือบ้านกลาง เพราะสมัยก่อนเขาแขวนกันแต่บ้านกลาง ใช่ไหมครับพระที่เก๊คือพระที่ เก๊คือพระที่ ขายได้แน่นอนครับ ถ้ายังขายไม่ได้ไม่ทำเก๊ดงตาลทำไมถึงไม่มีเก๊ เพราะเมื่อก่อนมันขายไม่ได้ ตอนนี้เห็นไหมเก๊เต็มเลย25 ศตวรรษมีเก๊ไหม เมื่อก่อน ไม่มี ปัจจุบันนี้ถึงมีแต่ทุกวันนี้พระที่เราตีเก๊ด้วยตรรกะเหมือนไม่เหมือน ซึ่งมันแท้ทั้งหมดนั่นแหละ นะครับพระนางพญาที่ไม่เหมือนที่เขาขายกันองค์ละ3 ล้าน ถูกตีเก๊หมด จริงๆเก๊ไหมครับ ไม่เก๊ พระเก๊เนี่ยเมื่อกี้ผมให้ดูเนี่ย มีพ่อปาน ใครได้ไปบ้าง ผมส่งมาให้ดูแล้วหลวงพ่อปาน มีไหม ผมส่งพ่อปานไปให้ดูเอาอันนี้ไปให้เพื่อนๆอีกแอดมินเลย หยิบไปเลยครับ หยิบไปนั่งดูกัน เอาอันนี้ไปอีกอันหนึ่งหยิบไปนั่งดูกัน แล้วผมจะบอกเลยว่าเนื้อดินเก๊ก็เป็นแบบนี้แหละ เหมือนสมเด็จเลยครับไม่มีเก๊ดี เก๊เป็นแบบเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็นพกน้ำอ้อยไม่ว่าจะเป็นพ่อปานหรือไม่ว่าจะเป็นบ้านกลาง ลักษณะของพระเนื้อดินเก๊คือเขาไม่รู้จะทำไงให้มันเก่า เขาก็เลยจะทำให้มันมัน พระเนื้อดินเก๊จะมีลักษณะเหมือนมีแป้งเปียกเคลือบ ว่าไหน เอาย้อนกลับไปให้เขานี่เอาไปให้โต๊ะหนึ่งดู โต๊ะไหนยังไม่มีใครยังไม่มีพระเก๊เนื้อดินยกมือ ให้โต๊ะนั้นไป ลูกเมียน้อยกันเป็นไงเห็นไหมล่ะรอบแล้ว ดูเสร็จแล้ว นะครับก็ส่งให้โต๊ะข้างๆเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นพวงน้อยผู้ยิ้ม ไม่ว่าจะเป็นพ่อกา บ้านกาไม่ว่าจะเป็นพ่อปานเหมือนกันไหม เหมือนไหมครับใครว่าเหมือนยกมือ เงียบสบายแล้วแสดงยังไม่เห็น เนี่ยพระเก๊ มันจะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็แล้วแต่ เพราะเขาทำจากที่เดียวกันไง ดินที่เดียวกัน การแต่ง ให้มันเก่าเหมือนกัน คือลักษณะมันจะเหมือนกับมีแป้งเปียกเคลือบอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ใช่ดินดิบๆแล้วค่อยๆเก่า ส่องพระเก๊ครบทุกคนก่อน ใครยังไม่มีพระเก๊ส่องยกมือครับโต๊ะไหนโอเค ไปดูเสร็จแล้วส่งให้เขาด้วย มันจะง่ายและเร็วพระเก๊ดีๆเนี่ยเวลาจะหามาสอนเนี่ยยากนะ ผมหาเป็นอาทิตย์หาไม่ได้ ขนาดมีตลาดพระของตัวเองนะมันเก๊ไม่ดี มันเก๊ไม่ดีนะ ไอ้เก๊ดีๆเนี่ยมันเนี่ยไอ้สมัยเวลาภาษาของเซียนพระอย่างผมอะ เรียกว่าเก๊ปลาร้า สมัยนี้มันจะเจอเก๊แบบเนี้ย เนี่ยมันเจอเก๊แบบเนี้ย เนี่ยมันเก๊ปลาร้าไงเนี่ย พี่ส่งไอ้โต๊ะดูเนี่ยหันดูนี่ก่อนสมัยนี้มันจะเป็นเก๊แบบนี้ คือเราเรียกเก๊แบบ มองตาเปล่ารู้เลยอะ ไอ้เก๊ดีๆแบบพ่อปานที่ผมส่งให้ไป หรือแบบบ้านกลางที่ผมส่งให้ไปเนี่ยมันมักจะไม่มีแล้ว เห็นไหมแต่บ้านกลางกับพ่อปาน เนื้อเดียวกันเลย ซึ่งจริงมันเนื้อเดียวกันไม่ได้เพราะมันสร้างต่างกันหลายร้อยปี นะครับ โฟกัสตรงจุดที่ว่า พระที่ไม่เหมือนที่เขาขายกัน เขาบอกเราว่าเก๊ เพราะเขาบอกว่าเขาเห็นพระแท้มาแบบนี้ กลับด้าน ลองถามเขาว่า แล้วเหมือนเก๊ที่พี่เคยเห็นไหม กลับด้านนะครับเขาบอกไม่เหมือนแท้ที่เขาเคยเห็น ให้เราถามกลับไปว่าแล้วเหมือนเก๊ที่พี่เคยเห็นไหม ถ้าเขาบอกไม่เหมือนเก๊ที่เขาเคยเห็นเอาอย่างนี้ก็ไม่ใช่พระเก๊ดิ อ่ะก็ไม่เหมือนแท้ที่พี่เคยเห็น พี่บอกเก๊แล้วไม่เหมือนเก๊ที่พี่เคยเห็นมันก็ต้องแท้ดิ ถูกไหมครับ ไอ้ตรรกะเหมือนไม่เหมือน มันใช้ไม่ได้แต่ตรรกะพระก่อนปี2500ไม่มีพระแท้ไม่มีพระเก๊ เป็นพระแท้ทั้งหมดค่อนข้างจะใช้ได้ เมื่อกี้มีใครเอาพระเนื้อดินลงมือให้ผมดูว่าแท้หรือเปล่า แต่ผมบอกว่าเก๊ เหมือนกับพระปานกับอันนั้นไหม เหมือนไหม นั่นแหละพระเก๊มันมีแค่แบบนั้นแหละครับ เนื้อดินที่เก๊จริงๆอ่ะแบบเก๊ดีมันมีแค่แบบนั้นแหละครับ มันไม่ได้มีพิสดารกว่านั้นเหมือนสมเด็จอ่ะไอ้ที่เก๊มันมีแค่แบบ ที่ผมให้ดูนั่นแหละ มันไม่ได้มีแบบพิสดารไปกว่านั้นเพียงแต่ว่าตรรกะไม่เหมือนที่เขาขายกันคือเก๊ ย้อนกลับไปไม่เหมือนเก๊ที่พี่เคยเห็นมันก็ต้องแท้สิ จริงๆเป็นพระแท้นั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่พยายามหาที่ลงให้พระแท้เหล่านี้ แต่ถามว่าอ้าวแล้วเมื่อพระที่หาที่ลงแท้เก๊ไม่ได้ มีผลดีผลเสียยังไง มันมีผลดีผลเสียในตัวเองครับ พระแท้ ถ้าเราไม่ไปตีเก๊ เราจะสามารถจดจำลักษณะของพระแท้ไม่เล่น เพื่อเอาไว้ดูพระแท้ที่สร้างในปีเดียวกันได้ นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายให้ฟังว่าง่ายๆนิดเดียวพระแท้หรือไม่แท้ให้เปรียบเทียบกับพระแท้แน่ๆที่ไม่มีราคานั่นจะเป็นพระแท้แน่นอน การดูพระหนึ่งองค์เนี่ยว่าแท้หรือเก๊เนี่ยพระแพงๆเนี่ย ให้เปรียบเทียบกับพระแท้แน่ๆที่ไม่มีราคา ถ้าเหมือนกันคือแท้ แค่นั้นเองแต่ปัจจุบันเวลาตีพระแท้ที่ไม่รู้ที่ให้เป็นพระเก๊เนี่ย มันทำลายหลักการเรียนการสอนนะครับ มันทำลายหลักการเรียนการสอนที่ให้จดจำลักษณะพระในแต่ละช่วงปีพศออกไป นะครับ คราวนี้พระเนื้อดิน เห็นไหมฮะวิธีการสร้าง เรารู้หมดแล้ว แค่ไล่ความเก่าให้เจอ แล้วสุดท้ายพีคสุดไปหาลักษณะของดินแต่ละจังหวัดให้ได้ เจอพระซุ้มกอ ไม่มีไอ้เม็ดแดงๆ เราก็จะรู้ทันทีว่า มันไม่ใช่ดินของจังหวัดนั้น แต่เจอพระซุ้มกอพิมพ์แปลกๆหรือไม่ใช่พระพิมพ์ซุ้มกอแต่เป็นพิมพ์แปลกๆแล้วมีเม็ดแบบนั้นเก๊ไหมครับ แท้ และแขวนได้ นี่คือเอาความรู้ไปหาพระแขวน ไม่ใช่เอาความรู้ ถูกไหมฮะ คือไม่เอาความรู้แต่ไปเที่ยวถามเขาอย่างเดียว อันนี้สำคัญนะครับ เวลาพระมันแพงเกินจริงอ่ะมันไม่มีคนหาแขวนมันมีแต่คนหาขายเพราะอยากขาย แล้วพออยากขายอ่ะ ก็ไปซื้อพระเก๊ไง เพื่อจะเอาไปขายซื้อหวยง่ายกว่า เพราะอะไรนะซื้อหวยไม่ถูกก็นอนหลับสบายงวดหน้าเอาใหม่แต่ซื้อพระเก๊ไปขายไม่ได้มานั่งเกาหัวตกลงมันแท้หรือมันไม่แท้ มันเป็นความสงสัยสะสมที่ทำร้ายจิตใจเรา นะครับ ฉะนั้นซื้อหวยเนี่ยไม่ถูกมันชัดเจนไงไม่ถูกเว้ยโยนทิ้งงวดหน้าว่ากันใหม่แต่ซื้อพระเก๊แล้วไปขายไม่ได้เนี่ยมันยังกลับมานั่งมีความหวัง มันทำร้ายจิตใจเรานะ อ่ะโอเคฉะนั้นผมจึงบอกแล้วครับว่าพระเนี่ย มันดูไม่ยากใช้หลักปี 2500 เป็นเกณฑ์ พระเก๊เห็นกันหมดแล้ว นะครับพระแท้เห็นกันหมดแล้วอ่ะอันนี้เอาแบบที่ว่า นะครับ ดูง่ายๆเลย บ้านกลาง เมื่อกี้บ้านกลางอยู่ที่ไหนเอาบ้านกลางมาคืนผมก่อน คือผมไม่รู้จะ เนี่ย ปั้นแต่งคำพูดให้สวยหรูว่าอะไรอ่ะ เพราะมันไม่ได้ยากจริงๆสำหรับพระแท้และเก๊ครับ นะเวลาเราฟังมาทำไมเหมือนเรื่องพระเครื่องมันยาก มันง่ายจริงๆแค่ถ้าเราดูโอ่งเก่าโอ่งใหม่ได้กระถางต้นไม้เก่ากระถางต้นไม้ใหม่ได้ อิฐแดงที่วัดกับอิฐแดงที่เขาเพิ่งเผามาขายได้พระเนื้อดินมันก็แค่นั้น แต่ถ้าวันนี้เรามาจำเรื่องพิมพ์อะ พระกุมันใช้พิมพ์ดูได้ไหมครับ มันไม่ได้ แค่นั้นเองครับ และไอ้ที่ดูได้คืออะไร ถ้าเหมือนกันเด็กคือ พระเก๊ นะฮะ อ้าวค่อยๆดูกันช้าๆอย่าเพิ่งเอากลับมาอ่ะเอาอันนี้เอาไปส่องดูกัน นะครับ อันนี้ 700-800 ปี กลายเป็นศิลาแลงไปแล้วกลายเป็นอิฐปราสาทไปแล้ว ถูกไหม แบบนี้หลังปี 2500 เห็นไหมพอเอาแบบนี้หยิบมาเทียบกับ25 ศตวรรษ25 ศตวรรษเก่ากว่า นี่พอเวลาเป็นพระ เนื้อสไตล์แบบนี้ เห็นไหมเป็นอะไรก็แท้ เพราะปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดเกเมื่อกี้ผมส่งให้ดูใครได้ดูงมน้ำอ้อยปู่ยิ้มเกมั่งยกมือ แสดงได้ดูยังไม่ครบงบน้อยปู่ยิ้มไปไหน อ่ะส่ง เอานี่เอาย้อนกลับมาไอ้หนู เอาไปคู่กันแล้วก็ส่งดูให้ทั่ว นี่ใครยังไม่ดูให้เขาไปเลยแล้วก็ส่งดูให้ทั่วแป๊บเดียวดูตาเปล่าก็รู้แล้วว่ามันต่างกัน และไอ้โยมน้ำอ้อยเก๊มันก็เนื้อเดียวกับพ่อปานเก๊เนื้อเดียวกับบ้านกลางเก๊ ฮะ <coughs> เมื่อกี้นี่ไงที่ผมบอกเก๊ปลาร้าเมื่อกี้นี่ไง เดี๋ยวไปละเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูเก๊เผา เก๊เผาสมัยเนี้ย มันยิ่งดูง่ายกว่าไอ้ที่ทำมันๆสมัยก่อนอีกนะ ไอ้ผงกระดินน่ะมันง่าย มันง่ายจนอยากจะพูดเรื่องพระหล่อละ เพราะพระหล่อเนี่ยมัน คลาสสิก มันคลาสสิกตรงไหนรู้ไหมเนื้อดินเนี่ยมันไม่มีทางทำเก๊ได้เลย เก๊เหมือนเนื้อดินเนี่ยมันไม่มีจริงๆนะครับแต่พระหล่อเนี่ย มันมีเคล็ดลับมากกว่านั้นที่ผมเคยบอกว่าถ้าพระต่อไปเก๊ดีสุดคือพระหล่อ โอเคอันนี้คือเก๊ใช่ไหมลูก แล้วก็ รูปแท้ส่งให้แล้วใช่ไหม รูปแท้ส่งพี่ดูในโทรศัพท์พี่ดิ ว่าพี่แยกออกไหมแท้กับเก๊ที่ผมส่งให้ไว้ แล้วหลักของพระเก๊คือเขาจะไม่สมส่วน ไม่มีชีวิต เพราะการเลียนแบบมันจะแข็งกระด้างเสมอ นะองค์เลี่ยมทองกับองค์เปล่าๆดูในโทรศัพท์ไปพร้อมๆกันอันนี้ง่าย ต่างกันเยอะไหมครับ ครับ
มันแป้งเปียกมันมันเก่า
อะไรนะ
มันแป้งเปียก มันแบบเคลือบแป้งเปียกที่อาจารย์บอกครับกับ
นี่เลยครับพี่เอาบ้านกลางตรงเนี้ยพี่เห็นไหมมันจะมันผิดธรรมชาติ มันจะมันผิดธรรมชาติกับเอาอันนี้ไปดู ให้พี่คนเดียวเลยแล้วถ้าดูเสร็จไม่หายสงสัยผมโกรธด้วยนะ อันนี้ไปอีกองค์หนึ่ง นะครับ ไอ้มันแบบเนี้ย มันจะมีเอาใบตองขัด เอาใบตองขัด นะครับหรือเอาไอ้พวกกาวอะไรสักอย่างที่มันเคลือบไว้ มันจะไม่เหมือนเนื้อดินธรรมดาแล้วค่อยๆแห้ง เขียนบ้านกลางสององค์ไหมล่ะครับผมในโทรศัพท์เพื่อนๆว่าต่างกันไหมครับ เอาใครว่าต่างยกมือ โอเคผมจะรู้ว่าผมไม่ได้คุยคนเดียว มันต่างกันไกลเลย ไกลมาก โอเคต่างกันไหมครับ การดูพระนะครับหยิบดูตาเปล่าก่อนอันนี้สำคัญ หยิบดูตาเปล่าก่อนพอดูตาเปล่าเสร็จปุ๊บ ค่อยส่องกล้อง นะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะการที่เราหยิบมาส่องกล้องเลยอ่ะ ไม่มีเซียนพระเนี่ยเขาทำกัน คนที่หยิบพระมาส่องกล้องเลยอ่ะ อันนั้นคือยังไม่โปร ส่องตามเขา แค่นั้นเองนะครับเพราะเวลาถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องส่องอ่ะ มันเหมือนกับผมอ่ะ ยืนอยู่อย่างเงี้ย พี่เห็นทั้งตัวพี่รู้ไหมว่าผมสูงเท่าไหร่หน้าตาเป็นยังไง กับพี่ส่องกล้องพี่เห็นแค่เนี้ย โอเค ทุกวันนี้ทำไมคนเราหน้าผู้หญิงหน้าตาดีหมดเพราะใส่แมส นะฮะยิ้มเลยนี่เห็นไหมทำไมทุกวันนี้ผู้หญิงที่ไหนก็หน้าตาดีหมดเขาใส่แมสไง เพราะมันเห็นแค่นี้ถูกไหมครับ อารมณ์เดียวกันหัวเราะหมู นะ นั่นแหละครับเหมือนเวลาเราใช้กล้องส่องพระเนี่ย เราเห็นไม่ได้ทั่วทั้งองค์ แล้วเราจะวิเคราะห์ได้ทั่วทั้งองค์ได้ยังไง นะครับพี่โอเคไหมครับผมรอพี่คนเดียวเลย ต่างกันไหมครับ มากไหมครับ โอเค เก๊มันมีแค่นั้นแหละครับนี่คือเก๊ดีที่สุดแล้วที่ผมคัดมาให้เนี่ยผมไม่อาจจะหาพระที่เก๊ดีกว่านี้มาให้ได้เพราะมันไม่มี นะครับดินกับผงใช้วิธีการสร้างเดียวกันหลักการวิเคราะห์ของเขาทุกอย่างเหมือนกันก่อนปี 2500 ดูให้ชิน ไม่มีเก๊ แล้วสุดท้ายเป็นของที่ไหนไปดูดินแต่ละจังหวัด แค่นั้นเอง พอพูดพระเนี่ยดินก็ย้อนไปที่พ่อกลวย พอย้อนไปที่พ่อกลวยก็ปวดหัว สายตรงพ่อกลวยบอกหลวงพ่อกลวยสร้างพระน้อย ไปจุดธูปสาบานกันไหมพ่อกลวยสร้างพระน้อย <laughs> โอเคไหมครับ
ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่ามันแป้งเปียกใช่ไหมฮะอาจารย์
อ่ะ ถูกต้องนะครับ
มันแป้งเปียกอย่างนี้
ใช่ไหมครับโอเค โอเคผมรู้แล้วทำไมพี่เขาสงสัยเพราะพี่เขามีองค์หนึ่งเขาอยากตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบแล้วคือ โอเคตบมือให้หน่อยครับผม เขาทำได้แค่นี้จริงๆสำหรับพระเก๊ แต่ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วไม่มีพระเก๊ดี ไอ้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยแหละหนัก แท้ครับ เห็นไหมฮะถึงกับเวลาเขาเก่าเนี่ยเขาจะฉ่ำเหงื่อ เห็นไหมเขาจะฉ่ำเหงื่อจะเหมือนกับองค์เนี้ย อ่ะเอาองค์นี้ไปองค์หนึ่ง อ่ะเอาไปดูใกล้ๆกัน นะฮะฉะนั้นเวลาผมซื้อพระเนี่ย ผมง่ายๆเลยผมดูเก่าผมซื้อ ผมดูเก่าผมซื้อ พระเก่าแพงไหม ไม่แพง ถูกป่ะแล้วพี่ลองซื้อพระทุกอย่างแบบนี้ไว้ส่องนะแล้วพี่รู้ว่าแท้นะ มีความสุข แล้วเรื่องจะขายนะพี่ไม่มีคำว่าขาดทุน ซื้อพระเก่าที่แท้แล้วไม่รู้ที่ ไม่เคยขาดทุนพี่จะขาดทุนกับพระอะไร ซื้อพระยอดนิยมแล้วโดนเก๊ถูกต้องไหมครับ เห็นไหมทุกวันนี้เราขาดทุนกับซื้อพระตามคำพูดคนขาย กับซื้อพระดังแล้วโดนเก๊ พระแท้ไม่รู้ที่ใครเคยขาดทุนบ้าง นะไม่มี อาจซื้อพระแท้ไม่รู้ที่ใครขาดทุนไหม